ดีใจนะครับที่แบบเหมือนคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจไปสร้างความฝันวันเด็กด้วย ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆ
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะไปข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะข่าวนี้นะคะ เป็นข่าวของคุณพีพีค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าดีใจมากเลยนะคะคำอวยพรปีใหม่เนี่ยเขาบอกว่าสร้างแรงบันดาลใจนะคะจนกลายเป็นคำขวัญวันเด็กค่ะคุณผู้ชมค่ะ2567
เออ
นั่นเองนะของท่านผู้ว่ากทมค่ะ ไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
ขอให้มีแฟนใหม่
ก็คือหมายความอย่างนั้นแหละครับผมก็หมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอ่ะเป็นคนใหม่เป็นคนแบบเป็นแฟนใหม่ที่น่ารักขึ้นอะไรอย่างงี้
แล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
น่ารักอยู่แล้ว
ฮะ ก็ความขวัญคือเป็นคนใหม่ไง
อ่า
ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
เก่าเก่า ก็ดีใจครับดีใจนะครับที่แบบเหมือนคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจไปสร้างความฝันวันเด็กด้วย ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆไม่คิดเหมือนกัน ตกใจแล้วก็ดีใจครับดีใจมากกว่า ไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอด ทุกอย่างผ่านการคิดมาแล้ว
ก็รู้สึกดีที่ผมว่าพีพีเขาก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของผมด้วยในบางเรื่องนะก็
เรื่องไหน
ฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
พี่แต่เราบอกเมื่อปลายปีที่แล้วว่าเราจะ New Year New Me นะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
พีพีเขาก็เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
เขาสุขุมขึ้นไหมคะเขาบอกปีนี้เขาจะ
ไอ้นะ ไม่ใช่ส่วนนี้นะส่วนนี้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ส่วน
สุขุมมันอาจจะเป็น inner ไง อาจจะแบบใจเย็นลงเป็นคนนิ่งขึ้น
โอ
ตัดสินใจ้แบบละเอียดขึ้น
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็ดีใจนะผมว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าผมก็มีโอกาสได้ทำงานหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนแบบ โพลใช่ไหมโพลออกมาแล้วก็ได้เป็นนักร้องไทยจากคนที่ก็ดีใจขอบคุณทาง ดุสิตโพลใช่ไหมครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รู้สึกว่าผมแบบ ควรกับสิ่งนี้ด้วยขอบคุณมาก
พี่โอตลอด พี่โอตลอดครับ
อันไหนบ้าง
ทุก
สำหรับคำขวัญ
แล้ว
เขาบอกว่านี่นะระฆังดังเพราะคนดีเป็นคนดีเพราะมีเธอ
เออ
น่ารักมากเลยสำหรับคู่นี้
โอเคครับผมนะครับ